ตัวราคา 20,000 เดี๋ยวนี้นะครับผมดูครับ สวยเนาะป๋าเนาะ
ครับผม
เปิดไว้ที่ 20,000 เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้29,000ครับ
29,000นะครับสำหรับ FC นะครับที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับผม
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้ด้วยนะครับราคานี้ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ
แม่ลูกแรก
ครับผม เดี๋ยวค่อยขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ดูครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้อยู่แค่นี้แน่นอนครับ ช่วงราคาแบบพีคๆครับ นี่ลูกเขานะครับผม น่าเลี้ยงน่าเลี้ยงครับวัวสดมากเลย แม่ลูกแรกด้วย นี่ ความสูงประมาณเกือบ ประมาณ135ได้ไหม
ได้ครับ3 บวก35บวกครับ
ได้เนาะ 135บวกเนาะ
ครับ
กี่เดือนแล้วครับ
ลูกมัน5 เดือน
ลูก5 เดือน
5
นี่ครับให้ดูฝั่งนี้ครับ ลูก5 ถึง 6 เดือนนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นวัวลูกแรกนะครับ นี่
พร้อมผสมราคาขายเลย
ราคาขายเลยอ่ะ
ราคาขายเลยเอาจัก 8,000 ขายเลยครับ 28
8,000 นี่ขายเลยใช่ไหมครับอ๋อ 28,000 ขายเลยนะครับ
ครับผม 0872549646 9646
0872549646 ขอบคุณมากครับ
ครับห้อยอึง
หอยอึ่ง
ภูสิงห์
ครับผมอันนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับผมตัวละ 13,500 ครับ ไปแล้วครับ ตัวใหญ่อยู่ 13,500 ครับ ตัวละนะครับผม โอเค
โอ้ก็เล่แพงอีกละ
นี่ ปิดไปแล้วนะครับผมโอ้สวัสดีครับผมนี่โอเคปิดไปเท่าไหร่ป๋า ปิดไปเท่าไหร่นะ
ขายแล้ว14,000
อ๋อโอเคไปส่งได้เลยครับแกปิดไปแล้วนะครับผม 14,000 นะครับไม่อยากรบกวนแกเยอะไปเลยครับผมนี่ 14,000 ครับตัวนี้ ฝั่งนู้นวัวเล่นะครับผมปิดไปที่ 20,000 ครับนู่น วันนี้วัวเล่ราคาดี ปิดไปตัวเท่าไหร่ครับป๋า
20,000เลยครับ
20,000 ใช่ไหมอ๋อนี่ครับ ไป อ้วนอยู่ครับผม ปิดไปที่ตัวละ 20,000 กว่านะครับ ในวัวของเสียเดียวนะครับผม โอ้ผมชอบลูกมากเลย คู่นี้ปิดไปที่ 17,000 ครับ โอ้เดี๋ยวให้ดูลูกครับผมบีฟมาสเตอร์นะครับ โอ้โหอย่างหล่อ นี่ครับ สวยจริงสวยจริง
อ่ะโอนไอ้ไปเบิกตังค์
ความสูงแม่ประมาณ 130 บวกครับ
เนี่ยมันยืนตรงนี้เองเมื่อกี้
โอ้งามมากงามมาก
เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนมึงชายขาวนี่มั้ง
ใจลูกดีหรือ นี่นี่นี่ นี่ครับ งามงามเนาะป๋าเนาะ เห็นไหมป๋ายังบอกว่างามดูเหลี่ยมตัวครับ
กระดูกแข้งยาใหญ่
ใหญ่เลย
ขายไรเป็นเดือนเลย
17,000 ครับ พอซื้อเนาะป๋าเนาะ โอ้โหนี่ครับผม
โอ้ยในแม่มันตัว
นี่ป๋าก็ยังบอกว่าลูกสวยมากเลย <laughs> ลูกสวยจริงลูกสวยจริง ครับ ส่งลูกงามนะป๋าเนาะเห็นไหมครับ โอ้ นี่ครับผมท่านที่อยากได้วัวไปเลี้ยงนะครับผมมาได้นะครับตลาดสังขะนะครับสวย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  ขายต่อไป
เดี๋ยวสิว่าหยอกมันอยู่
<laughs> ขายต่อไป
มันขึ้นขั้นนี้ก่อน500บ่ขายบ่ลูกมันหรอก
โอ้งามงามมากเลยตามมาดูเลยถึงที่เลยครับผม เป็นไงครับโอ้อย่างรอเลย โอ้ตัวนี้น่าเลี้ยงไว้ครับผม
โอ้แข็งว่าง
โอเคครับปิดไปที่ 17,000 ครับคู่แม่ลูกครับผม ตัวนี้ลูกหลอดแน่นอน 1,000,000%นี่
ลักกี้ลักกี้ลักกี้
ลักกี้อ๋อลูกของเจ้าลักกี้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับผม ลูกของเจ้าลักกี้
ผมจบกันที่ 11,900 ของใหญ่ของถูกครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผม
มีทีเดียว
มีทีเดียว
ต่อกันอยู่ที่เท่าไหร่นะ
จบกันที่ 11,900 ครับผม
ครับผมอยู่กับเสียโบ้นะครับ
ใหญ่โอ้ใหญ่วัวใหญ่มากเลยครับนี่
ครับผม
ขายผมไม่ขายไม่ได้อะไรหรอกครับขาดทุนตัวนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ผลประกอบการเป็นไงบ้างวันนี้
โอ้ยวันนี้ช่วงนี้ลำบากมากเลยครับ
ครับ
เย่เย่เย่แต่ก็สู้ไปเนาะพวกเราเนาะเป็นสายในห้อยทุกท่านท่านคนที่เป็นพ่อค้าก็สู้ไปตามระเบียบเลยทำยังไงได้เนาะ
ครับ นี่ครับเสียโบ้
แพ้บ้างก็ไม่รู้จะทำยังไง สู้เอาครับ
ครับผม
ไอ้แถวบ้านนอกก็อย่าขายแพงไรเด้อโอ้ย
ว่าตัวนี้บ่ได้มัดเตียกตัวนี้มันบ่มีเตียกม่วน
แหม
เดี๋ยวผมไปดูวัวนะครับ
11,900 ครับ
11,900
ครับผม
3,000 รัก
ปิดไปแล้วนะครับ
รักไปหนึ่งรัก
11,900นะครับดูครับดูวัวครับ ปิดเรียบร้อยดี โอเค ตัวนี้ปิดแล้วนะครับผม 17,000นะครับ อ้วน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  นี่ครับ วันนี้ชาโรเล่ขายดีครับผม ชาโรเล่ที่อยู่มุมฝั่งนู้นครับ ขายไปเยอะแล้ว 17,000 17,000ไปแล้ว วันนี้ตลาดคึกคักมากครับผม อยู่ตลาดสังขะนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม อยู่ตลาดสังขะนะครับ เปิดทุกวันพฤหัสนะครับผม วันนี้วัวเยอะจริงครับ ตลาดกลับมาคึกคักแล้วนะครับผม วัวพันกว่าตัวนะครับวันนี้ โอ้ฝั่งนู้นนี่แน่นเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเล่นะครับวันนี้ อยู่กับปรมาจารย์ทั้งสองท่านนะครับผมนี่ 18,500 อันนี้เป็นวัวท้องไหมหรือว่าไง
ไม่ท้อง
วัวอ้วนวัวไม่หมัน
วัวอ้วน วัว ไม่แน่ใจว่าท้องหรือไม่ท้องเนี่ย วัวไม่มีท้อง
ของพี่หมดยังพี่
นี่เหลือตัวนี้
เหลือตัวนี้บ่
เอา 6,500 บาท
6,500 บาท
ขายเลย
เขามาให้บางยังพี่
ยังไม่มีใครให้เลย
เอาเวียดมาซื้อเลยวันนี้
ซื้อแต่ตัวอ้วน
อ๋อซื้อตัวอ้วนเนาะครับผม ของพี่มีตัวไหนอีก ที่ขายไปแล้วนี่บ่
ขายตัวนู้นไป
ตัวไหน
อ้วนแดงๆนี่
นู่นน่ะ นี่นะเท่าไหร่
8,500
อ๋อ ตัวนี้ขายไปแล้ว 8,500 นะครับ นี่ 8,500 อ้วนอ้วนแดงแดง โอเคครับ ตัวนี้จะขาย 6,500 นะครับ ตัวนี้แกจะขาย 6,500 นะครับ นี่ ราคาวัวถือว่าเป็นไงครับพี่วันนี้
ก็ยังทรงตัวอยู่
ยังทรงตัวอยู่
ไม่ถือว่าดีหรอก
ครับยังไม่ค่อยดีแล้วเนาะ นี่ครับ ขอบคุณมากเลยครับ ตัวนี้ปิดไปที่ 18,000 เนาะ 18,000 18,500
ไอ้หูยาวๆนั้นจะเอา 9,500
หูยาวๆนี่นะ
บามัน นั่นแหละ
ตัวนี้ 9,500 นะครับ
จะขายนะแต่ยังไม่มีคนซื้อ
นี่ ราคาเปิดไว้เนาะ ราคาเปิดไว้นะครับผม 9,500 นะครับตัวใหญ่นะครับผมความสูงประมาณ 135 ได้อยู่ นี่ โอ้ถ้าอ้วนไปสวยเลยนะครับตัวเนี้ย เมื่อก่อนโครงขนาดนี้ก็เป็นหมื่นแล้ว เป็นไงบ้างครับวันนี้
ตลาดนิ่งๆวันนี้วัวแพง
ตลาดนิ่งๆอ๋อวันนี้วัวแพงใช่ไหม
วัวเลขขึ้นราคาวันนี้
วัวเล่ขึ้นราคา
จ้ะ
อ๋อวัวเล่ทุกรอยเลยไหมครับหรือว่าไง
มันจะมีรอย 14,000 15,000นัดที่แล้วนัดนี้มันขึ้น17,000 18,000
โอ้โหเกิดจากอะไรครับ
พวกเวียดมันเขาบอกวัวถามชาวบ้านในห้อยเขาบอกวัวหมดเลย
อ๋อวัวมันหมด
จ้ะ
เขาไม่ค่อยขายให้แล้วหรือเปล่าว่าช่วงนี้หญ้าเยอะด้วย
ใช่ใช่มันน่าจะเป็นอย่างนั้น
น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยครับผม โอเคขอบคุณมากเลยครับ
จ้า
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ วัวเยอะครับวันนี้โดยเฉพาะชาโรเล่นะครับ ขอบคุณพี่มากครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยนี่ครับเจอคนเวียดนามอีกแล้ว เดี๋ยวพาไปคุยกับคนเวียดนามหน่อยมาดูแกจะกล้าคุยหรือเปล่า นี่ นี่เวียดมาเยอะใช่ไหม
แมน
ครับผม
ครับแมน
วันนี้ถือว่าราคาเป็นไงบ้างอันนี้คนมาซื้อนะครับผม
สูงล่ะราคาเวียดซื้อก็เบิด
เวียดซื้อเอาหมด
เออน้อยๆก็เอานี่เลยสิซื้อเบิด
ครับผมได้กี่ตัวแล้ววันนี้
สอง
ได้2ตัวแล้วหาชาเล่หรือบามันครับ
เล่ครับเล่อย่างเดียว
หาเล่ด้วยโอ้นี่ครับผมพอดีผมเจอเล่ตัวหนึ่งครับขอบคุณมากเลยครับนี่เดี๋ยวมาดูเจ้าของอยู่ไหนนะครับ โอ้นี่ทรงประมาณนี้นี่น่าเลี้ยงเลย โอ้เล่รอ
คนเวียดเขาเอา
ครับผมเนาะป๋าเนาะ งามงามงาม
หนามันงามเขาซื้อ
ครับผม เนี่ยแบบเนี้ยนี่ครับผม โครงสร้างดี เดี๋ยวไม่รู้เจ้าของอยู่ไหน วัวแดงตัวละ 9,000 ครับ
ครับตัวนอนตัวหนึ่ง
อ๋อตัวนอนด้วยตัวหนึ่งอ๋อ วันนี้เป็นไงบ้างเสียเดียว
วันนี้ก็เหมือนเดิมครับไม่ค่อยดีครับ
มากับหมอเป็นเหมือนเดิม ให้ดูใกล้ๆครับตัวผู้ครับ นี่ตัวนอนตัวหนึ่ง ตัวนอนตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะครับผมนอนอยู่ วัวของเสียเดียว โอเคครับนี่ ตัวละ 9,000 วัวดำนี่นะครับ นี่ วัวดำขายไปแล้วนะครับ 8,000 นี่ครับ ลูกตัวน้อยๆ โอเคครับ 8,000 เปิดเท่าไหร่ครับ เปิดราคาไว้เท่าไหร่
ตัวนี้ 9,000
ตัวนี้ 9,000 เขาไม่ให้ราคาบ้างยัง ยังเลยใช่ไหม ฝั่งนี้เหรอเท่าไหร่
ตัวนั้นเจ้า 9,000 เหมือนกัน
ตัวนี้ก็จะเอา 9,000 เหมือนกันนี่ครับผมตัวเมีย อายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
2 ขวบแล้ว
2 ขวบผสมยัง
ยังเลย
ยังใช่ไหมอ๋อเป็นวัวสาวเนาะ2 ขวบแล้วยังไม่ผสมนะครับ ฝั่งนี้แหละครับประมาณปีกว่าใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ประมาณปีกว่าเปิดไว้ 9,000 เอามาแค่นี้ผมวันนี้
ครับเอามา5 ตัวขายได้ตัวเดียว
เอามา5 ตัวขายได้ตัวเดียว อีก2อยู่ไหนครับ
นั่นน่ะแม่ใหญ่
อ๋อแม่ใหญ่เขายาว แม่ใหญ่เขายาวเท่าไหร่
จะเอา 11
11,000 อีกตัวหนึ่งตัวไหนครับ
มีข้างนี้
นี่นะตัวนี้นะ
ตัวนี้นะคู่ตัว
อ๋อตัวนี้ก็ 9,000 เหมือนกัน อ๋อนี่ตัวนี้ก็ 9,000 เหมือนกัน นี่ครับ อันนี้เป็นราคาเก็บเปิดนะครับผม 9,000 ตัวผู้ ตัวผู้อาจจะตัวเล็กกว่าตัวเมียนะครับเปิดไว้ 9,000 ตัวนี้ก็ 9,000 นะครับ ฝั่งนี้ 10,000 โครงใหญ่อยู่ครับผม ตามมาจากไหนเนี่ย
นี่ปราสาทไง
อ๋อคุณประสาทนี่ครับผม นี่มาคนเดียวบอกวันนี้
ครับ
จำเบอร์โทรได้ไหม
เบอร์โทรผม
ครับ
จำได้
ฝากเบอร์ติดต่อไว้สักหน่อยครับ
095
095
36
36
53
53
787
787ขอบคุณมากเลยครับเผื่อมีคนชอบเดี๋ยวเขาโทรมานะครับ
ครับ
เป็นนายฮ้อยมานานยังกี่ปีแล้ว
โอ้ย30 กว่าปีแล้วมั้ง
30 กว่าปีนี่ ขายวัวขาดทุนบ้างไหมช่วงนี้
โอ้ยขาดเยอะ
ได้ขาดเยอะเลย
ขาดเยอะเลย
ครับผม แล้วช่วงเริ่มต้นสมัยก่อนตั้งแต่แรกๆแล้วเป็นไง
โอ้ ชุดนั้นยังถูกอยู่เนาะ
ครับ
ก็พอได้ใช้อยู่
สมัยก่อนเท่าไหร่
สมัยก่อนก็600-700มั้ง
600-700เลยใช่ไหม30 กว่าปีที่แล้วใช่ไหม
ครับ
โอ้โห600-700แล้วเนื้อมันกิโลเท่าไหร่ไงเมื่อก่อน
ทางอีสานนี่เนื้อมันจะถูก เนื้อมันจะแพงกว่า
สมัยก่อนเนื้อมันตกกิโลเท่าไหร่
ตกโลละ200 กว่า
เล่เยอะจริง แต่ไม่ค่อยเจอเจ้าของยืนอยู่นะโอ้ นี่ครับ วัวสาว อยากถามราคาให้เหมือนกันนะครับแต่ไม่เจอเจ้าของยืนอยู่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ไม่รู้ขายกันหมดแล้วหรือเปล่านะครับไม่ค่อยมีคนยืนอยู่นะครับ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากขุขันธ์
มาจากกูขัน หมานแล้วบอกวันนี้
ยัง
ยังเลย
ยังไม่ได้ขายหรอก
เอามาเยอะไหม
เอามา3 ตัว
ตัวไหนบ้างครับ
นี่1 2 3
แม่ใหญ่นี่เท่าไหร่
แม่ใหญ่นี้
12,000 12,000
มันให้ 12,000
12,000
เออให้ 12,000
นี่ 12,000 ครับผมอันนี้เป็นวัวสาวป่ะ
วัวสาว
วัวสาวเลยนะครับผม
แต่มันเป็นลำปีแต่มันเป็นลำปี
ครับผม
แต่เป็นระเบียบนี่ตัวนี้เขาให้ 3,500
3,500
เออ นี่ดูดูครับดู
ดูเอาดูเอา
เออดู
<laughs> นี่ครับผมน่าเลี้ยง
ยังไม่ได้ขายอีกนี่3,500ยังไม่ได้ขาย
มากเลย อยากได้เท่าไหร่ในใจ
ในใจอยากได้5,000
อยากได้5,000ขายเลย
ครับ
ดูครับ
แต่ไม่ได้ขาย
สำหรับ FC นะครับถ้าอยากจะเลี้ยงวัวนะครับ ถ้าชอบนะครับผมเนี่ย แกอยากจะขาย5,000นะครับ น่าเลี้ยงอยู่ครับผมน่าเลี้ยงเลย
ครับ
ตัวนี้แหละ
เอาตัวนี้13,000
ตัวนี้13,000
ครับ
อันนี้เป็นวัวสาวเหมือนกันบ่
ครับ
ผสมยังตัวนี้ครับ
ขายสมแล้วครับนี่ได้ขายแล้ว
อ๋อขายแล้วใช่ไหม
ใช่ขาย14,000 ซื้อ3,000
ขาย 14,000
ครับ
อ๋อ
นี่ดู
ดู
ใหญ่หรือเล็ก
เดี๋ยวให้ดู
ดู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 
<laughs> นี่ ให้ดูฝั่งนี้ครับ
เออ
ขายแล้ว14,000ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูท้ายหน่อย โอ้โห นี่ครับ จำเบอร์โทรได้ไหมป๋า
โอ้โหจำเบอร์โทรไม่ได้ครับ
จำเบอร์โทรไม่ได้ใช่ไหม
ขายเวียดครับ
เนี่ยอยากได้ตัวเนี้ยเผื่อ FC อยากได้นะครับผมเอาไปเลี้ยง
ครับ
เนี่ยน่าสนใจน่าสนใจ
เออ
5,000
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
นี่ โอ้น่าเสียดายแกจำเบอร์โทรไม่ได้นะครับ <laughs> หมานยังครับวันนี้
ยังครับ
ไหนครับอยู่ไหนครับ
นี่
นี่บ่
ครับ
ตัวผู้
ตัวผู้
มีคนมาให้ราคาบ้างยังป๋า
โอ้ยไม่มีคนให้เลยเขาให้ถูก
เขาให้ถูก ครับผมอันนี้เปิดเท่าไหร่ในตลาดครับ
7,500
7,500
ไม่มีหมื่นไหน
ไม่มีหมื่นไหน
ครับ
นี่ ตัวใหญ่อยู่นะครับผมโครงเบลเลอร์เลย
เบอร์เลย
7,500ครับ
ยังไม่ได้ขาย
โอ้ จะเอาเท่าไหร่ครับวัวครับผมโอ้โห ตัวใหญ่จริงนะเนี่ย ดูครับ ปูนจริงถูกมันก็ถูกเกิน 7,500
ครับ
โอ้โห ถ้าเป็นเมื่อก่อนเท่าไหร่ปะ
ก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เป็นหมื่นเลยนะ
หมื่นเท่าไหร่แต่ตัวนี้
แต่ตอนมันแพงนะ ก็หมื่นทวนๆแหละตอนแพง
ครับผม
อันนี้มันถูก
7,500นี่ยังไม่ถามเลยใช่ไหม
7,500ยังไม่ถามเขาให้ 6,000
เขาให้ 6,000อ๋อครับผม
พัน
เอามาแค่นี้บ่
เอามา4 ตัว
ที่เหลืออยู่ไหน
นู่น
อ๋อนี่นะ
ครับเตาละ 5,500
5,500 ฝั่งนี้นะครับผม
ครับ
5,500นะครับ ฝั่งนู้นเท่าไหร่ปะ
ไม่รู้เลยไม่รู้ของใคร
ไม่รู้ของใครใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ ตัวนี้นะครับผม 5,500ดูครับ นี่ อาจจะติดพร้อมนิดนึง แต่โครงใหญ่ครับ 5,500วัวราคา 5,000นะครับ อันนี้คือราคาเปิดนะครับ แกจำเบอร์โทรไม่ได้นะครับผมแกไม่เคยใช้โทรศัพท์เลยเจ้าเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย รองไว้ 50,000ครับ นี่ประมาณ700 โลได้มั้งครับนี่ตัวใหญ่มากอันรุ่นเดอะครับผม <laughs> นี่มาจากไหนกันครับเนี่ย มาจากไหนกันครับ
นี่บ้านปราสาท
วันนี้บ้านปราสาท
ทางนี้อำเภอปราสาท
ฝั่งนี้อำเภอปราสาท ฝั่งนี้นะครับมาจากไหนครับ
โอ้วันนี้ มาจากที่เดียวกันเลย
มาด้วยกันใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ยังไม่มาเลยวันนี้
มานิด
ยัง
เหลือกี่ตัว
เหลือ
ทั้งหมด
7 ตัว
7 ตัว ตัวไหนบ้างครับ
นี่
แม่นี้เท่าไหร่
เท่าไหร่
คุยโทรศัพท์อยู่
โทรศัพท์ก่อนหัวหน้าไง
จับโมดื้อ
คอยดูกำนันให้ราคาวัวนะ
ตอนนี้กำนันพกเงินมาเต็มกระเป๋าแล้วจะจ่ายเงินแล้ว
4,500ได้ไหม
ซื้อมาจากวันโนกมาได้เลยกำนัน
เสียงดังฮู้เลย
ซื้อวันนั้นมันใหญ่กว่านี้นะตัว
วันนั้นอะไรดู
5 ตัว 24,500
ตัวเล็กกว่า
จำได้นะ
จำได้ตัวเล็กกว่านี้
5ขายไหม
ขายไม่ได้
เท่าไหร่ขาย
เท่าไหร่ขาย
เอางี้ไปเอา 6,000 เต็มเต็มตัวละ 6,000
มันไม่ใหญ่เหมือนวันนั้นนะตัว 4,000 กว่า 5,000
นั่นมันเล็กกว่าถ้า
มันสวยมันสวยกว่านี้
นี่สวยแล้วนี่
ไป 4,500 ซื้อ
นี่มันยาวกว่า
ขายไม่ได้หรอก ขายไม่ได้
เท่าไหร่ขาดตัว
ขาดตัว 6,000 ตัวละ 6,000 เลยขาดตัว
ยอม
ยอมแล้วใช่ไหม
ยอมตาแล้ว
ยอมอะไรง่ายเอ๊ยยังไม่ได้ใส่รวมเลย
แกเป็นกำนันแล้วทุกวัน
4,500 เด้อ 4,500
ถ้าขาย 4,500 ไปบอก
ถ้าขาย 4,500 ไปบอกใช่ไหม เดี๋ยวผมให้ดู
โอ้ดูกล้องตัวใหญ่นะ
เอาซื้อให้เสียชื่อกำนันเอา ตัวละหมื่น ซื้อให้เสียชื่อกำนัน
เอาตัวละ 6,000 เอง ฮะ ไม่ได้
ซื้อให้เสียชื่อกำนันตัวละหมื่นไปเลย
ขาดตัว
<laughs> นี่ขาดตัวเลย ขายไหม ตาคิดอยู่ตาคิดอยู่
ไปเอา 7,500
อะไร 7,500
อ๋อ 17,500
3 ตัว 17,500
อ๋
อ
ตัวละ 5,000
นี่ครับ
พร้อมตาไว้ก่อน
สไตล์การต่อราคาของกำนันครับ
ดีตัวนั้นก่อนดี
14,000 ขายไหม
ขายไม่ได้
แกต่ออยู่ที่ 14,000 ยอมแล้ว
ดีแล้ว
กำนันเดินไปแล้ว
กำนันเดินไปแล้วเดี๋ยวหาไม่ได้เดี๋ยวก็มา
<laughs> นี่สไตล์นายฮ้อยนี่ครับผม ก็ต้องแข็งไว้นิดนึงเนาะมันขาดทุนใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ขาดทุนขายไม่ได้
ครับ อันนี้แม่ลูกของแม่ลูกนี่เท่าไหร่
13,000 ครับ
13,000 ลูกจักตัวแล้ว
ลูกสองตัวแล้ว
ลูกสองตัว นี่ฝั่งนี้นะครับผม 13,000 เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ 13,000 13,000 ลูกตัวผู้ ความสูงไม่ประมาณ 125 ได้อยู่ โอเค ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับผมนี่ทั้ง3ท่านเลยนี่ ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ